11 บาทครับ โอเค ดอกกุหลาบดอกม่วง 1,160 120 บาท โอ้โห
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ วันนี้คุณอยู่กับเกม butterfly blossom นะ หรือว่าดอกซากุระผีเสื้อครับวันนี้ผมเอาทุนมา700นะ ไปครับ ไม่พูดทำเพลงเยอะ bet เท่าไหร่ดีวะ bet 10นะครับ หมดเติมใหม่นะครับ ชิวๆสวยครับมาถึงเข้าไปเกมแล้ว มันจะไม่จ่ายครับทุกคน แต่ไงครับบอกมี3หมุน สวยมาก ตอนนี้จะ3 บาทครับ สวยมากแบบเขาว่า เข้าไวนะแต่ไม่จ่ายนะ ก็11 บาท สวยเพื่อน โค้งนอกเอาก็ได้ ไม่ง้อลงหนักพยายามฟรีเกม ฟรีเกลือครับ โอ้โห ไม่ไหลเลยเพื่อน ไม่ไหลเลยเพื่อน สวย เข้าไปเกมละ มา เข้ามาดีครับ สวยดอกม่วง12 บาท สวยเพื่อน สวยครับใบไม้ สวยครับ10 บาท ดอกฟ้าดอกม่วง12 บาท สวย สองหมุนสุดท้ายนะครับ ไม่จ่ายเหมือนกันวะพี่เกมนี้ไม่จ่ายเหมือนกัน ผลสุดท้ายแล้วนะใส่ดอกฟ้าได้เพิ่มเป็น3หมดนะทุกคน ก็มาเลยครับ สวยวายวายยังสวย ดอกบัว210 บาทก็มาดิ ดอกฟ้า ดอกฟ้าอะไร58 บาท หล่ำๆเลยหล่ำๆเลย300 บาทครับ สองหมุนสุดท้าย สวยบาย สวยเพื่อน สวย31 บาทครับ โอเค ดอกกุหลาบดอกม่วง 1,160 120 บาท โอ้โห เจอช็อตดอกกุหลาบเมื่อกี้ไปนะครับ ได้ตัวคูณ40ด้วย แม่งจ่ายที1,000เลยนะ เกิดหมดนะครับบวก1,800นะ เดี๋ยวเราปรับเบ็ดเลยทุกคน เฮ้ยปิดเกมลงมา จ่ายปะสวยเพื่อนปิดเกมลงมา สวย โคตรสวยอย่างเงี้ยแหละชอบ สวยเพื่อน ไหลๆ โอ้โห โอ้โห แล้วพอมีสามหมดแล้วทุกคน ผีเสื้อแปลงร่างเยี่ยม สวยเพื่อน โอเค ดอกฟ้าจ่ายปะอ๋อดอกฟ้าไม่จ่าย สวยครับ75 บาท 7.5อีกแล้วนะ สวยเพื่อนแบ็คคัฟเวอร์115 บาทนะครับเศษหมุนเกลือชิบหายเวน ปรับเบ็ดก่อนนะครับ เฮ้ยไหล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 เฉย ไหลเฉย What the fuck What the fuck เฮ้ย ไหลไม่หยุดมาดิ คูณ10คูณ10รัวๆนะ249ครับ ปรับไปครับปรับเบ็ด เป็น30เลยทุกคน สวย กุหลาบไม่จ่ายนะครับ ไว้จ่ายครับตอนนี้27 บาท โอ้โหแปดหมุนไอ้เหี้ยได้มา49คนจะหลุด โคตรเหี้ย สี่ปินสี่ปิน สวยเพื่อน จ่ายได้แล้วนะดอกเนี้ยจังหวะนี้มึงควรจ่ายได้แล้วนะ สวยแบ็คคัฟเวอร์117สวยเพื่อน54สวย150 บาทดอกนี้ สวยเพื่อนดอกม่วง36 บาท โหไม้ไม่อยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยจะได้ ผลสุดท้ายครับดอกฟ้าดอกม่วง สวยไหลไหล 465 บาทนะครับ8 หมุน ขอ1,000ได้ป่ะเพื่อน สวย ผลเดือนแหละผมว่านะ อ๋อใช่ไม่จ่ายเลย36 บาทครับดอกฟ้าจ่าย189ไม่ไหวมาอีกสวย54 บาทครับดอกฟ้าจ่ายคน20 150สวยดอกฟ้า22 บาท สองหมื่นสุดท้ายครับไม่ไหว ไม่ไหวไม่เป็นไร30,000ก็เอา สวยเพื่อนสิปิน สิปิน สองหมื่นสุดท้ายครับทุกคน สวยเพื่อนไปไหนดอกฟ้าใจ108โอ้โหไม่จ่ายแค่25รออยู่ คุณ25รออยู่นะเมื่อกี้ หมุนสุดท้ายครับ เอาว่าวนะครับ เราทุนมา700นะตอนนี้บวกมาเท่าไหร่วะ2,900นะ ก็วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเราไม่ลงมาเดี๋ยวเราผ่านนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ